สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ การใส่ Material PBR นะครับ อันนี้เป็นโมเดลของผมเองนะครับโหลดมานะฮะ ไปหาโหลดกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลง ขายใน CG นะครับ CG Trader นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับโหลดไฟล์ Import OBJ มานะครับ อันนี้ผมกดเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราทำการใส่ Material นะครับ ไปที่ Shading ครับ ไปที่ Yellow นะครับสีเหลืองนะครับผม เราก็ใช้ shortcut นะครับผมคีย์ลัดนะครับผม Ctrl Shift T นะฮะ Yellow นะครับสีเหลืองครับปั๊บเลือกมาให้หมดให้ครบนะครับ กด จากนั้นก็โครเมียมนะครับผม Ctrl Shift T ชม ปั๊บเข้าให้นะ มาแล้ว rubber ครับ rubber ก็ยางครับผมยาง ชิป rubber เลือกให้ครบนะครับปั๊บ มานะฮะ สายไฮดรอลิกนะฮะ black สีดำนะครับผม body นะครับสีดำนะฮะ black black ปั๊บเข้าให้นะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ต่อไปก็เป็นกระจกนะครับผม กระจก เหมือนเดิมนะครับ Ctrl Shift C นะ Shift T ครับผมพูดผิด มา Glass Basic Glass ครับกระจกมาแล้วนะครับผม นี่ครับสวยงามครับ รุ่นนี้ใน 3D โมเดลไม่ค่อยมีนะครับผมเจ้าแรกครับเจ้าแรก ประกอบเกมมาไปลงเกมนะฮะ Farming นะครับผม จากนั้นแล้วก็มาจัด มุมกล้องนะครับผม เลือก HDRI ก่อนครับ เอ้ย New นะครับ เลือกการสะท้อนของ แสงครับผมเลือกเป็น นี่นะฮะ เรามาจัดฉากกันเลยนะครับผม ปึ๊บ จัดแสงที่จะ render นะครับผม สร้าง plane ขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม นั้นก็ Edit Mode นะครับ สร้างฉากหลังขึ้นมาครับ E Z ขึ้นมานะครับ พอประมาณแล้วก็ถอยหลังนิดนึงครับ ประมาณนี้ Bevel สร้างส่วนโค้งขึ้นมาครับ Ctrl R แล้วก็ ดึงมาตามขอบครับให้มันเนียนๆนะฮะ จากนั้นก็เลือก Shade Smooth ครับคลิกขวา Shade Smooth ขึ้นมาครับ เราจัดมุมกล้องครับลบ กล้องตัว เดิมออกเลยครับ Delete ครับ กดมาที่ เลข3นะครับ Shift A เลือกกล้องนะฮะ กดเลข1ครับ ขยับกล้องถอยมานะฮะแล้วก็ยกขึ้นครับผม มาดูว่ามัน พอดีหรือยังนะครับ ไม่เนี่ยถอยมาอีกฮะ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ใส่ Material ของฉากหลังนะครับผม กด New ผมจะเลือกสีเทาๆฮะ ก็ Roughness เพิ่ม Metallic ขึ้นมานะ ประมาณนี้ เราจะใช้ Cycle นะครับผมเลือกที่ Cycle นะ ลองกด render ดูครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ใครจะชอบสีครับผมก็ชอบสีประมาณเทาๆเนี่ย คือจะ ออกฟ้าน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับผม เพิ่มไฟนะฮะ ชิป A เลือก Area ขึ้นมานะครับ อันแรกนะครับผมจะ ใส่ด้านบนครับ ขยายขึ้นมา กด S ขยายนะครับผม เพิ่มไฟอยู่ที่ประมาณ 2,500 ครับ กดดูเลข 7 ด้านบนนะครับ เลือก Area ครับ ชิป D ย้ายมาด้านหลังนะครับ ตอนนี้จะไฟตรงฉากหลังนะครับ ขยายขึ้นมาใหญ่ๆนะฮะ นี่ ใช้ไฟสักประมาณ 5,000 วัตต์นะครับ แสง ด้านหลังแรงไปครับ ลดความเงาของ ฉากลงมาหน่อยก็ได้ ให้ดู smooth ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้ว จากนั้นนะครับผมจะเพิ่มอีก ไฟข้างกล้องนะครับผม กดคลิกที่ Area ตรงนี้มาครับ ชิป D นะครับผมไว้ด้านข้างกล้องนะครับ กดเลข 1นะครับ แล้วกด R ให้ไฟมันส่องให้ตรงตัวรถนะครับ กดเลข 7 นะครับ ดูด้านบนนะครับ ไฟส่องที่ตัวรถนะครับ ประมาณนี้ นี่เอารถไฟลงมาครับ ด้านข้าง ไปที่ 500 ก่อนครับ แล้วก็ ชิป D ครับ Copy มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เล็งครับ เล็งครับผม อันนี้สัก 2,000 แล้วกันครับ ให้แสงมันตัดกันนะครับผม ดูสมจริงครับ คิดว่าไฟน่าจะโอเคครับผม ผมเพิ่ม point มาด้านหลังครับ ให้มันดูมีมิติครับผม ไฟ point นะฮะ 1,000 ครับ เส้นขอบมันจะได้ชัดเจนนะครับ เพิ่มไปสัก 2,500 ครับ ขอบมันจะได้ชัดเจนครับเริ่มมานะครับผม โอเค จากนั้นครับเราจะทำการ หมุนโมเดลครับให้มันอยู่ในมุมที่เราต้องการนะครับผมเทคนิคของผมก็คือนะฮะ เราจะโมเดลจะไม่หมุนนะครับโมเดลอยู่ที่เดิมเราจะทำการหมุน ตัวด้านที่ไม่ใช่โมเดลครับผมหมุน หามุมนะครับผมเทคนิคของผม Shift A เลือก Energy นะครับผม Pan X X ขึ้นมานะครับ ขยายให้มันคลิกให้มันง่ายต่อการคลิกนะครับผม จากนั้นนะครับผมเลือก คลิกเลือก แพนเลือกไฟครับผมกล้อง ไฟให้ครบทุกตัวนะครับ ผมจะเลือกให้ครบทุกตัวนะไฟครับผม กดชิปนะครับผมชิปเลือกแล้วก็ตัวสุดท้ายก็ ตัว Energy ครับ Empty นะครับผม Empty Control P เลือก ตัวนี้ครับผม Offset Keep Transform นะครับผม ปั๊บนะครับ ตัวนี้มันจะหมุนตามที่เรา หมุนนะครับแกน Z นะครับผมกด R แล้วก็ Z นะครับผม จะ กล้องหามุมนะครับ กด0ดูครับ นี่ครับ ถ้ามุมยังไม่ได้แล้วก็คลิกไปที่ M3 เหมือนเดิมครับ Empty อ่านไม่ถูก Z นะครับผม หมุนหมุนนะครับ ถ้ารู้สึกว่ากล้องมันเล็กไปนะครับผม ถอยมาอีกก็ได้ครับ อันนี้แกนกล้องมันจะไม่ตรงกับ แกน ของโปรแกรมครับผมเราก็ต้องมาเลือก ที่ ตัวนี้ครับผม normal นะครับเราจะเวลาเราถอยหลังมันจะ ถอยตามแกนกล้องครับผมปั๊บประมาณนี้ฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ปั๊บเนี่ย แบบนี้มันจะยากไปหน่อยนะครับ แล้วเราจะจัดแบบ จัดเองก็ได้นะครับผม กดไปที่ view ครับผมแล้วก็ camera to view นะครับผมแล้วขยับ มุมกล้องเรานะครับ กด ชิปนะครับผมชิปเพื่อดึงนะฮะ ชิปเพื่อดึง คิดว่าประมาณนี้นะครับ นี่ขยายฉากมันเล็กไปหน่อยครับ ฉายขึ้นมาครับ ประมาณนี้ครับผม เหมือนไฟตรงนี้มันจ้านะครับผมขยับขึ้นไปหน่อย ปั๊บ ประมาณนี้นะครับผม เราจะมา render ดูนะครับผม เพื่อได้ภาพที่สวยนะครับผม เรามา คลิกตรงนี้นะครับผม denoise นะครับ denoise data นะครับ แล้วก็มาที่ compositing นะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้ว จากนั้นก็กด กรองน้อยนะครับ ฟิลเตอร์นะครับ denoise นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับผม ปั๊บ อันนี้ผมทำไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ลาก normal มา normal นะครับ แล้วก็ denoise Albedo Albedo นะครับผม เหมือนแสง HDRI มันจะแรงไปหน่อยนะครับ HDRI <coughs> มันสักลดไปสัก 0.5 เอาประมาณนี้ครับ กด render เลยครับ เรียบร้อยนะครับผม เซฟครับเซฟ อันนี้ผมลืมตั้งเป็น JPEG ครับผมมาตั้งด้านหลังตอนหลังก็ได้ครับ ปั๊บ ตั้งชื่อนะครับผมเป็น เรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปหลังเดี๋ยวผมจะทำลงมาให้ชมเรื่อยนะครับผม ถ้าอยากชม อยากให้ทำอะไรครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม นี่ก็ขอจบ เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม